บูรพารัสมิงพระพุทธคุณังบูรพารัสมิงพระธรรมเมตังบูรพารัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโสกสัพพโรคสัพพ
คัหะวุธานิติ นะโมพุทธายะ พระพรหมอยู่เกล้า พระอินทร์อยู่เกล้า พระเจ้าอยู่หัว
ขันชัยนะท่านมาเกิดแล้วรับรักษายังณวัดมหาวนารามหรือวัดป่าใหญ่แห่งนี้อาหังวันทามิ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอบูชานอบน้อมแด่องค์พระผู้มีพระภาคเจ้า องค์พระธรรมเจ้า องค์พระอริยสงฆ์เจ้า พร้อมทั้งเหล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
พายัพ อุดรและอีสานพร้อมทั้งทิศเบื้องล่างอันมีเหล่านาคีนาคา เหล่าพญามุจลินทิศเบื้องกลางอันมีเหล่าวีรกษัตรา
53
ราชการ
ตั้งแต่
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายในนามพระสงฆ์นิกรของวีรกษัตรา ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายในนามพุทธบริวารบวรของพุทธศาสนาจะได้ร่วมกันอัญเชิญเหล่าทวยเทพไทยเทวาเสด็จลงมาชุมนุมสมโภชเพื่อให้เกิดประโยชน์ในงานพิธีพุทธาภิเษกในราตรีกาลนี้ด้วยเถิด ปริตวานุภาโว สัทธาลคัน ตุติ ปริตวานเมตังอาสเมตาภาคัน ตัง อวิกิจจิตเมจรูเปกิริสิขร
กรุงเทพเจ้าซึ่งสถีสัน ติเกยังเทพเจ้าอยู่ทุกเกาะแก่งแห่งตำบล มุนิวรจนังอาคาพระเจ้าขออัญเชิญ เจ้าขอกล่าวถึง ผู้ที่ท่านแล้วขอดวงแก้วจงได้เมตตาช่วยเบิกภูมิขึ้นยังณบริเวณวัดมหาวนารามแห่งนี้ซะด้วยได้พากันจัดพิธีขึ้นยังณบริเวณวิหารขององค์พระเจ้าใหญ่อินแปลงและมีมวลหมู่คณะผู้ที่ท่านตลอดถึงองค์ผู้ที่ท่านได้เป็นพระสหายคือพระแม่ธัญพืชพระแม่ธัญหารตลอดถึงเราผู้ที่ท่านได้เมตตาพระองค์จงได้เสด็จมาร่วมกันทำการพิธีเทตั้งเรือนชาปัจจุบันชาวเมืองขนานนามพระองค์ว่าพระภูมิอันมีอยู่สามจำพวก
มเหสัก
ผู้ที่ดูแลเขต
ภูมิสถานภูมิเทวดาตลอดถึงเจ้าที่ซึ่งลูกหลานอาศัยอยู่ยังณเรือนชานทุกหลังจึงได้ขอฝากให้ท่านจงได้อภิบาลช่วยเสด็จมาแล้วร่วมกันประกอบพิธีพุทธาภิเษกในราตรีกาลนี้ให้สำเร็จซะด้วยเถิด ข้าพเจ้า
นามชื่อว่า
ขอพระชาตุลาผู้ดูแลวัดวาอารามทุกแห่ง วันนี้ลูกหลานได้พากันเสียสละจากนางหนึ่ง ได้พากันเสียสละเอากายมาร่วม
วันได้รับรักษาอัญเชิญองค์พระยาวเกตจงได้รับรักษาผู้ที่มีศรัทธาในกาลวันนี้
จีนนั้นนิยมนำไปกราบไหว้ยังณเรือนจึงได้ทูลบอกแก่องค์ท่านท้าวธรรมบาลว่า เสียงของเรานั้นถ้าโยนลงไปเบื้องล่าง แม่น้ำลำธารก็จะเกิดเหือดแห้ง ถ้าโยนลงไปในท่ามกลาง ก็จะเกิด